ทีนี้มีคำถาม RT-PCR ซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานในการวินิจฉัยโรคในประเทศเราแล้วก็ทั่วโลกนะครับ ตกลงมันตรวจเจ้าโอไมครอนไม่เจอจริงหรือไม่ ทีนี้ผมเรียนให้ทราบว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการกำหนดเรื่องพวกนี้ เราพูดชัดครับตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ ว่าการที่แลบใดก็ตามนะครับ ซึ่งแลบนั้นต้องได้รับการรับรองจากกรมวิทย์เนี่ยนะฮะ ว่าถ้าจะตรวจแล้วบอกว่าไม่เป็นที่เราใช้คำว่า not detected เนี่ยนะที่ที่ภาษาชาวบ้านว่าเป็นผลลบนะครับหรือ negative เนี่ย ถ้าจะคุณจะบอกว่าไม่เป็นเนี่ย แลบของคุณต้องตรวจยีนนะครับ มากกว่าหนึ่งยีน ต้องตรวจมากกว่าหนึ่งยีนนะครับแล้วต้องไม่พบทั้งคู่ หรือตรวจหนึ่งยีนแต่ต้องตรวจมากกว่าหนึ่งตำแหน่งของยีนนั้นถึงจะบอกว่าไม่พบนะในกรณีที่พบก็ทำนองเดียวกันคุณต้องตรวจมากกว่าหนึ่งยีนนะครับหรือหนึ่งตำแหน่งนะก็สอง สาม สี่เป็นต้นไปแล้วพบทุกยีนทุกตำแหน่ง confirm กันแล้วถึงบอกว่าพบ นะอันนี้ถึงบอกว่า positive เพราะฉะนั้นการที่เรากำหนด ไว้อย่างนี้มันก็เลยมีอานิสงส์ว่า เเวลามันเกิดการกลายพันธุ์ขึ้นยกตัวอย่างเช่นโอไมครอนเนี่ย มันอาจจะทำให้ ตรวจบางยีนไม่พบ นะแต่บางยีนอาจจะโผล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นการที่มีการตรวจมากกว่าหนึ่งยีนเนี่ยโอกาสที่จะหลุดรอดไป ก็ต่ำมากนะแทบไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ขอให้ความมั่นใจครับทีนี้มีคนถามอีก นอกจาก RT-PCR ซึ่งยืนยันว่าตรวจได้แล้วเนี่ย ATK เป็นยังไงมีคนห่วงกังวลว่า ถ้ามันกลายพันธุ์ในตำแหน่งที่ทำให้มันสร้างโปรตีนออกมาผิดเพี้ยนไปจากเดิมเนี่ยนะครับแล้วไอ้ตลับที่เราตรวจแบบง่ายเนี่ยนะครับเออมันไปจับกับโปรตีนบางตัวแล้วมันอาจจะจับไม่ได้แล้วหรือเปล่านะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเราเอางานวิจัยของเอ่อคุณเหลียงเนี่ยนะครับซึ่งตีพิมพ์ใน วารสารเนี่ยนะครับวิชาการเนี่ยครับเมื่อประมาณกลางปีที่ผ่านมาแล้วก็ทางนักวิทยาศาสตร์ของกรมวิทย์ก็เอามาลอง mapping ดูกับ ตัวรหัสพันธุกรรมของโอไมครอนนะ เราพบในเบื้องต้นนะครับว่ามันยังไม่มีผลอะไร ต่อการที่จะเปลี่ยนแปลงลักษณะของโปรตีนจนกระทั่งทำให้ antigen test kit เนี่ย ตรวจไม่ได้นะครับแต่นี่เป็นผลเบื้องต้นนะครับเพียงแต่ว่าตอนที่ antigen test kit แต่ละยี่ห้อเนี่ย เอามาผ่านการประเมินของอย.เนี่ยเราไม่ได้ดูประเด็นนี้ในเชิงรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการศึกษาเรื่องพวกนี้ต่อไปนะครับว่ามันมี antigen test kit บางตัวหรือไม่อย่างไรที่อาจจะทำให้ประสิทธิผลหรือขีดความสามารถในการตรวจจับเนี่ยมันลดลงนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ